มีประชากรที่ใช้เส้นทางเส้นนี้เยอะมากเพราะว่าใช้ทั้งผลิตผลทางการเกษตร และก็เป็นเส้นทางที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวยังบ้านโพดริมทะเล วัดดอนสักวัดหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ครับ โครงการที่เด่นที่สุดครับก็คือโครงการถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเส้นห้วยเสียด ซึ่ง ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักที่เชื่อมต่อทั้งหมด 3 ตำบล มีตำบลดอนสัก ตำบลชัยคราม ตำบลชลคราม แล้วก็เชื่อมต่ออำเภอกาญจนดิษฐ์ ใช้เป็นเส้นทางหลักของพี่น้องชาวตำบลชัยคราม ชลคราม ดอนสัก เพื่อใช้เกี่ยวกับในการขนส่งเป็นถนนเส้นหลักที่สัญจรไปมา ระหว่างตำบลและก็อำเภอ
ก็ถนนแตกร้าวเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ มันก็วิ่งลำบากชาวบ้านใช้สัญจรลำบาก
ถนนเส้นนี้เดิมเป็นถนนเส้นหลักของอบจ.แต่ถนนได้ทรุดโทรมมาก ชาวบ้านได้รับผลประโยชน์ในการขับขี่ปลอดภัย เพราะว่าเดิมเนี่ยถนนเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อกับ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง 2 ก็ช่วยในการขนส่งผลิตผลทางการเกษตร เช่นปาล์มน้ำมัน 3 ก็คือชาวบ้านทั้งสองอำเภอสามารถติดต่อประสานโดยการใช้ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักที่จะจากอำเภอกาญจนดิษฐ์มา อำเภอดอนสักได้อย่างสะดวก